The 65th hour.
การถามเวลา time เอ๊ะ กี่คะ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้เหรอคะ บ่ายโมงครึ่งค่ะพีช
โห บ่ายโมงครึ่งแล้วเหรอคะ ยังไม่ทันได้เรื่องอะไรเลยนะวันนี้
วันวันหนึ่งมันก็หมดเร็วอย่างนี้แหละค่ะพีช อย่าคิดมากไปเลย
แล้ววันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราจะพูดกันถึงเรื่องเวลาหรือ time นี่แหละค่ะ
แพทริกกับเอมม่ามาพอดีเลยค่ะ งั้นเราพาเพื่อนๆไปฟังบทสนทนาเกี่ยวกับการใช้สำนวนการถามเวลากันดีกว่าไหมคะ
ดีเลยล่ะค่ะ งั้นเรายกหน้าที่นะคะ ให้แพทริกกับเอมม่าเลยละกันค่ะ
Conversation.
What time is it now?
It's 3 o'clock.
I'm going to see a movie at 7 o'clock. Do you want to go with me?
I'd love to, but I have a meeting with my friends at the pub tonight. What time does the pub close?
It closes at 2 o'clock. The movie will finish at 9 o'clock, and I will take you to the pub, okay?
All right.
See you at 6 o'clock.
Okay, bye.
สำนวนที่ใช้ในการถามเกี่ยวกับเวลามีไม่มากเลยนี่คะ เท่าที่พีชฟังจากตัวอย่างบทสนทนาระหว่างแพทริกกับเอมม่า
ค่ะพีช สำนวนที่ใช้ในการถามเกี่ยวกับเวลานะคะ มีโครงสร้างคำถามที่ตายตัวอยู่แล้ว คือคำว่า what time ค่ะ
แล้วการใช้ what time เนี่ยมันใช้ในรูปแบบไหนได้บ้างคะ
อย่างที่กล่าวไว้ในตอนต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นคำว่า what time เมื่อไหร่เนี่ย เดาได้เลยค่ะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาแน่นอน สำนวนที่กิจจะยกตัวอย่างในวันนี้นะคะ จะเกี่ยวกับการถามและตอบเรื่องของเวลาที่นิยมใช้กันบ่อยๆ สำนวนแรกค่ะ คือ what time is it หมายถึงกี่โมงแล้วคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถใช้สำนวนนี้ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ และใช้ได้กับบุคคลทุกระดับและทุกความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ที่เพื่อนๆต้องการทราบว่าเวลาณขณะนั้นเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วค่ะ ถ้าตอนนี้นะคะเป็นเวลา 7 โมงเช้าคำตอบที่ถูกต้องเพื่อนๆนะคะ ควรที่จะตอบว่า it is 7 o'clock หมายถึงตอนนี้ 7 โมงแล้วค่ะ ถ้าเป็นเวลาอื่นนะคะ เพื่อนๆก็ใส่เวลาณขณะนั้นไว้หลังคำว่า it is ได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วเราสามารถใช้สำนวนอื่นในการถามและตอบเรื่องเวลาได้อีกไหมคะพีช
ค่ะ นอกเหนือจากการถามว่า what time is it ที่หมายถึงตอนนี้กี่โมงแล้วคะ เพื่อนๆนะคะยังสามารถใช้อีกสำนวนหนึ่งที่มีความหมายเดียวกับ what time is it ได้นะคะ สำนวนที่ว่านี้คือ What is the time ซึ่งหมายถึงกี่โมงแล้วคะ เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคำตอบที่ถูกต้องในการตอบคำถามนี้ ก็ตอบได้เช่นเดียวกันกับสำนวน What time is it เลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆนะคะต้องการจะถามในเรื่องของช่วงเวลาที่แน่นอน เช่น พิพิธภัณฑ์จะเปิดกี่โมง กิแนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆใช้สำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ คือ When does the museum open หมายถึงพิพิธภัณฑ์เปิดกี่โมงคะ หรือใช้อีกสำนวนหนึ่งก็ได้นะคะ คือ What time is the museum open หมายถึงพิพิธภัณฑ์เปิดเมื่อไหร่คะ ซึ่งมีความหมายเดียวกับ When does the museum open ค่ะ ส่วนในเรื่องของการตอบคำถามนี้นะคะ เพื่อนๆควรที่จะตอบว่า The museum is open at 9 o'clock หมายถึงพิพิธภัณฑ์เปิดตอน 9 โมงค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าพีชจะถามเพื่อนของพีชว่าจะมาถึงงานเลี้ยงกี่โมง พีชควรจะถามว่าอย่างไรคะกิ
พีชควรใช้สำนวนนี้นะคะ What time will you arrive at the party หมายถึงคุณจะมาถึงงานเลี้ยงกี่โมงคะ แล้วเพื่อนของพีชนะคะ ควรจะตอบคำถามโดยใช้สำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ I will arrive at the party at 9 o'clock หมายถึงดิฉันจะมาถึงงานเลี้ยงตอน 3 ทุ่มค่ะ
ค่ะ ถ้าพีชจะเปลี่ยนจากคำว่างานเลี้ยงเป็นสถานที่อื่นๆอีกได้ไหมคะกิ
ได้เลยค่ะพีช เราสามารถเปลี่ยนเป็นสถานที่อื่นได้เลยนะคะ โดยนำสถานที่อื่นไปแทน the party ได้ทั้งในสำนวนที่ใช้ถามและตอบเลยค่ะ
อืม ไม่ยากเลยนี่นาการถามเรื่องเวลาเนี่ย
จริงๆ แล้วนะคะมันก็ไม่ยากทุกเรื่องหรอกค่ะ เพียงแต่พีชนะคะและเพื่อนๆ ต้องฝึกฝนการใช้สำนวนในการโต้ตอบ ลองตั้งคำถามและตอบคำถามกันบ่อยๆ ก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายคล้อยแล้วนะคะ กิกับพีชต้องขอตัวไปทานอาหารกลางวันก่อนละกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ